คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Artery Gear Fusion นะครับหลังจากที่เราทำความเข้าใจครับผมในเรื่องของ stat ต่างๆและก็ชนิดของเกียร์แนวทางการดูเกียร์ว่าไหนเกียร์ไหนเทพไม่เทพนะครับผมนะทีนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของสิ่งสำคัญก็คือการฟาร์มเกียร์เทพนะครับผมนะเกียร์เทพนะครับผมนะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเกียร์แต่ละตัวนะครับผมนะบอสแต่ละตัวเนี่ย drop เกียร์อะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับนะว่าบอสตัวแต่ละตัวเนี่ย drop เกียร์ชนิดไหนบ้างเพื่อทำการเลือกฟาร์มที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกนะตัวแรกเลยครับผมก็คือตัวของเซนทอร์นะครับเซนทอร์นะครับผมนะจะเป็นบอสที่ drop เกียร์ประเภทสายของ speed set ครับผมแล้วก็ตัวของอ่า status amp นะครับผมแล้วก็ status resist นะครับเอาง่ายก็คือ drop สายความเร็วนะครับป้องกันสถานะผิดปกติแล้วก็ตีติดสถานะปกติเป็นหลักเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเซตที่คนนิยมเล่นกันมากเลยครับ ต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของตัว Iron Maiden อ่ะตัวของ Iron Maiden นะครับผมนะจะ drop เซตของสายโจมตีนะครับผมนะสายโจมตีสายเลือดนะครับผมแล้วก็สายป้องกัน อ่ะ ต่อมาครับ ฮาปี้นะครับผมนะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของ critical ครับผมนะ critical อ่าอัตราการติด critical นะครับผมเคาน์เตอร์แล้วก็สายป้องกันสถานะผิดปกติครับผมนะ อ่า immunity นะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับสุดท้ายครับผมก็คือปลาหมึกของเราได้เองครับปลาหมึกเนี่ยจะนิยมฟาร์มพวก end game นะจะเป็นในส่วนของ critical damage แล้วก็ดูดเลือดนะครับผมแล้วก็สายอ่า action bar นะครับนะ อ่าหลักๆมีเท่านี้ครับผมนะซึ่งถามว่าแล้วสายพวกนี้เอาไปใช้ทำอะไรเราต้องเข้าใจก่อนครับผมว่าตัวละครที่เราเล่นตรงส่วนนี้เนี่ยเราต้องการ skill อะไรนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวของอ่ะ อย่างเช่นตัวของกิกะกันละกันนะครับกิกะเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจอย่างแรกเลยว่า skill ของกิกะแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะ skill ที่หนึ่งครับผมนะโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวครับผมแล้วก็บิวกาสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่จะติดในสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับอ่ะก็คือเป็น damage แล้วก็มีสถานะติดไปด้วยอันนี้คือ skill ที่หนึ่งนะ ต่อมาครับผม skill ที่สอง อ่ะ ทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะติดในสถานะผิดปกติสอง turn นะครับผมในไฟฟ้าช็อตสอง turn อ่าแล้วก็พอใช้ตรงส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสครับผมที่จะติดในเรื่องของอ่า skill ที่หนึ่งครับผมออกไปฟันอีกรอบนึงนะครับ อ่าเห็นไหม แล้วก็ต่อมาครับ ทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะความเสียหาย สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ skill นี้จะแรงขึ้นตามจำนวนชนิด debuff ครับผมนะ debuff ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นนะกีก้าเป็นอะไรครับผมจะมีการพูดถึงในส่วนของ status ผิดปกติเยอะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเซตที่เราใส่ครับผมก็น่าจะเป็นเซตที่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับสถานะผิดปกติไปแล้วดังนั้นเนี่ยเออถ้าเกิดอยากให้ตัวของ skill ของกีก้าเนี่ยติดง่ายขึ้นเราก็ต้องควรจะมีในส่วนของค่าการติดสถานะครับผมติดไปด้วยนะอย่างเช่นค่าของ status amp นะครับอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันของผมเนี่ยเซตไว้ประมาณเบาๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะมีบอสบางตัวของผมนะมีสถานะป้องกันสถานะผิดปกติด้วยดังนั้นเนี่ยใส่ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเวอร์ไหมโอเคมันก็ถ้าเกิดบอสมันมีสถานะผิดปกติขึ้นมาเนี่ยหายหวบเลยนะเหลือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองถ้าเกิดเราไปสู้กับพวกเซนทอร์ลึกๆนะครับผมนะ ที่เหลือครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของเซต speed นะเพราะผมก็ใส่มาเป็นสาย speed นะครับผมนะ speed แล้วก็สถานะผิดปกติก็จะได้โจมตีไวๆนะครับผมโจมตีไวๆติดสถานะง่ายนะเต็มตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบมุมมองที่เราต้องการจะติดหากิกะใช่ไหมอ่ะพอมาพูดงี้ปุ๊บเราก็ต้องไปพูดถึงในส่วนของการฟาร์มเซตแล้ว เมื่อกี้ครับผมนะก็เป็นในเรื่องของสถานะผิดปกติกับ speed set เราก็จะพูดถึงในส่วนของบอสเซนทอร์กันพอบอสเซนทอร์ครับผมนะเราก็บอกไปเมื่อกี้แล้วว่าบอสตัวนี้ drop speed set แล้วก็สถานะผิดปกติแล้วก็ป้องกันสถานะผิดปกติ อ่ะพอปุ๊บงี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเลือกตีแล้วแน่นอนว่าการตีบอสเซนทอร์ stage หนึ่งถึง stage สี่เป็นอะไรที่ผมตรงว่าไม่คุ้มอย่างแรงดังนั้นอย่าไปฟาร์มมันเด็ดขาด เราจะเริ่มฟาร์มจริงจังครับผมก็คือ stage ห้ากับ stage หกทำไมต้องเริ่มฟาร์ม stage ห้า stage หกไม่ฟาร์ม stage เจ็ด stage แปดไปเลยต้องบอกว่า stage ห้า stage หกมันจะเริ่มได้ของดีและอยู่ดีๆเราไปฟาร์ม stage เจ็ด stage แปดเราฟาร์มไม่ไหวเราต้องหาของดีใส่ตัวละครเราก่อนนะดังนั้นเนี่ยการใส่ stage ห้า stage หกครับผมเราก็ต้องดูด้วยให้ stage ห้า drop ของอะไรบ้างนะครับ stage ห้าจะ drop ของสามชิ้นนะก็คือปืนนะครับผม coin แล้วก็โล่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะฟาร์มหาอะไรขึ้นมาเราจะฟาร์มสามชิ้นครับผมก็คือตัวของ stage ห้าขึ้นไปถ้าเกิดใครไปฟาร์มนะครับผมนะเอาฟาร์มแต่ stage หกอย่างเดียวนะฟาร์ม stage หกไม่ฟาร์ม stage ห้าคุณก็จะมีของชิ้นอื่นเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดคุณฟาร์มแต่ stage ห้านะแล้วคุณอยากได้ของชิ้นอื่นอย่างเช่น cluster chip เอ้ยนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของสกาอา scope ก็ตามก็บอกได้เลยครับผมว่ายังไงก็ไม่มีทางได้เพราะว่าชิ้นนี้อ่าชั้นนี้ stage ห้าเนี่ยเราจะ drop แค่สามชิ้นเท่านั้นดังนั้นเนี่ยขาดของอะไรเราให้ดูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องการ skill อะไรต้องการ ability อะไรต้องตรงนี้ก็ต้องดูบอสที่เหมาะสมด้วยถ้าเกิดผมพูดประมาณว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้อ่า critical นะครับผมนะอยากได้ตีติด cri ง่ายขึ้นแต่มาฟาร์มกับเซนทอร์อย่างเดียวรับประกันเลยว่าชาตินี้คุณก็ไม่มีทางได้ส่วนของเซต critical แน่นอนนะ อ่าโอเค เช่นเดียวกันครับผมนะ stage หก stage หกจะเป็นของ สาม ชิ้นล่างครับผม cluster scope ครับผมแล้วก็ชิป ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเอานะว่าของแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเราจะฟาร์มอะไรให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าของ ห้า กับของหกเนี่ยจะ drop แค่ระดับ ห้า ดาวเท่านั้น พอหลังจากนี้ไปพอเราฟาร์มไหลแล้วเริ่มมีของแล้วเราก็เริ่มจะไปฟาร์ม stage เจ็ดก็คือก้าวสู่ขั้นต่อไป ดังนั้นเนี่ยพอเราฟาร์ม stage ห้า stage หกของว่าพร้อมถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มฟาร์มในส่วนของ stage เจ็ดละ stage เจ็ดนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหด เพราะว่ามันเริ่มเป็นอะไรที่ยากขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครเราไม่ขึ้นสูงๆหรือ rank เฉพาะทางจริง ก็ต้องบอกว่ารับมือยากมาก โดยบอสครับผม stage เจ็ดตรงส่วนนี้จะ drop ของแค่ สอง ชิ้นเท่านั้น แต่ไปว่าเป็นของระดับ หก ดาว ซึ่งถ้าเรียกบอกว่าเป็นของ end game ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ประมาณว่าเฮ้ยอยากได้ของ end game ไวๆคุณก็ต้องมาฟาร์มตั้งแต่ฉาก เจ็ด ขึ้นไป ก็ต้องปั้นตัวละครให้มีเลเวลสูงๆดาวสูงๆอ่าแล้วก็เกียร์ที่พอจะถือระดับครับผมพึ่งพาได้ถึงระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน อ่าก็พอได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับผมเอ้ยว่าตอนนี้เราฟาร์มกับบอสเซนทอร์นะครับผมย้ำนะบอสเซนทอร์เนี่ยจะ drop เซตแค่ สาม เซตเท่านั้น ก็คือเซต speed อ่า status amp แล้วก็ status resist ดังนั้นพอเรามาฟาร์มตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยของที่เราได้มาก็อยู่แค่ สาม เซตนี้เช่นเดียวกัน อ่าอยู่ใน สาม เซตนี้นะ เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ หก ดาวมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าเออเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องการอะไรนะครับผมนะ มันจะมีเซตสูง เอช พี นะครับผมนะ เห็นไหมแตกต่างออกไปนะครับ เนี่ย speed set นะครับเห็นไหม เนี่ย speed set อันนี้เป็น status amp นะครับ อ่า status resist อ่ะว่ากันไปนะ หลักๆก็ดูเอาตามความเหมาะสม ว่าเออเราอยากได้อะไรขึ้นมาก็จัดไป เพราะยังไงค่าใน stat ตรงนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในเรื่องของ stat ต่างๆ ที่พวกเราต้องการหานะครับ เช่นเดียวกันโล่ก็เหมือนกันนะ ก็จะเป็นในเรื่องของพวกแบบเดียวกันก็คือพวกอ่า status resist นะครับผมนะ status amp นะครับผมนะ แล้วก็รวมในเรื่องของ speed set เช่นเดียวกัน อ่าโอเคนะครับ อ่าฉากเจ็ดไปเรียบร้อยนะฉากแปดนะครับผมนะฉากแปดก็จะ drop ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สี่นะก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าปืนนะครับผมนะกับ speed ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครอยากได้ของสองชิ้นนี้ครับผมเทพๆเราก็ต้องมาฟาร์มที่นี่ เพราะว่าของหกดาวเนี่ยจะ drop แค่ตรงนี้เท่านั้นนะ แล้วก็เช่นเดียวกันเก้านะครับผมนะเก้าก็จะเป็นในเรื่องของ scope ครับผมกับชิปนะครับนะก็เป็นอะไรที่สุดอยู่สุดท้ายสุดละ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราจำเป็นต้องมาฟาร์มทุกด่านไหมเอาจริงต้องบอกว่าไม่จำเป็น เพราะว่าเราก็สามารถไปฟาร์มที่อื่นได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าบอสมันมีสี่ตัว บอสมีสี่ตัวและเซตตรงส่วนนี้ก็จะแตกต่างไป ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะไปฟาร์มของชิ้นอื่นครับผมเอามาเสียบแทนอาวุธประจำตัวครับผมนะที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็ได้ อ่าและเช่นเดียวกันมันจะมีในเรื่องของการโอน orb ต่างๆด้วย ซึ่งตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายเป็น step ถัดไปนะครับ มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ยังงงกับการโอน orb อยู่นะอ่ะโอเค ก่อนจากกันเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งครับผม วิธีการฟาร์มเกียร์เทพทำยังไง อย่างแรกเข้าใจถึงความสามารถตัวละครที่เราต้องการจะไปฟาร์มเกียร์ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจความสามารถของการฟาร์มเกียร์ตรงนั้น เราจะเลือกเซตครับผมที่เหมาะกับตัวละครเสียเวลาอ่าอย่างเช่นตัวของเกรซเกรซจะเป็นสายคีนะครับผมนะขายสายคีซึ่งแล้วแต่ว่าเราอยากให้ปั้นเกรซเป็นสายไหนคี speed นะครับผมนะคี speed หรือเป็นคีบ้าพลังเอาก็ต้องเลือกเอาว่าเฮ้ยเราอยากให้คีตรงส่วนนี้เนี่ยสายคีตรงส่วนนี้ของเกรซเนี่ยคีไปทางสายไหน ใครชอบลง arena อ่ะก็อาจจะชอบในส่วนของเกรซสายคี speed ก็ได้เปิดก่อนได้เปรียบอะไรก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะ อืมโอเคครับผมหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแนวทางการฟาร์มเศษนะที่อ่าฉลาดครับผมแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการเลือกด่านที่ถูกต้องในการฟาร์มนะถ้าเกิดเราอยากได้ของชิ้นไหนขึ้นมานะครับผมเราก็ไปฟาร์ม อย่างเช่นเอ้ยตอนนี้เราอยากได้ของครับผมมาเสริมในส่วนของสายอ่าของชิ้นที่หกใช่ไหมของชิ้นที่ห้าที่หกขึ้นมาปุ๊บทีนี้ก็เหลือเอาครับผมเฮ้ยเราอยากได้หกดาวหรือเปล่าอ่าถ้าเราอยากได้หกดาวใช่ไหมเราก็ไปฟาร์มด่านหกนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มด่านในนี่ อ่าด่านเก้านะครับผมนะด่านเก้าเซนทอร์เพราะว่าด่านเก้าเซนทอร์เนี่ยหรือด่านอื่นก็ตามก็ตามนะมันก็จะ drop ในส่วนของของที่เป็นของที่ห้าของที่หกเช่นเดียวกัน อ่าถ้าไม่ไหวขึ้นมาก็ถอยห่างออกมาครับแล้วก็ค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ up level อุปกรณ์ไปเรื่อยสักพักหนึ่งตัวละครเราก็จะเก่งพอสามารถจะลุยบอสตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะในส่วนของแนวทางการฟาร์มชิปอย่างเต็มประสิทธิภาพใช้ Action Point อย่างคุ้มคุณค่านะครับผมเพิ่มเติมก็แล้วกันนะยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมี quest เจ้าหญิงอยู่ในบังคับให้เราทำการลงด่านพวกนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยลงไปตุนๆได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ โอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ